วันนี้ฉันอยู่โรงเรียนเชียนใหญ่โรงเรียนบาท่าสร้างคนที่แยกบ่อลออำเภอเชียนใหญ่วันนี้จะเราพาไปดู หอสมุดกันไป พี่ถือวันนี้ฉันมาถึงแล้วอาคารหอสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกว่าเขาเปิดเรียกพี่น้องเวอมาตาเวอ
สวัสดีค่ะหอสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกโรงเรียนเชียรใหญ่ยินดีต้อนรับค่ะ เมื่อเราเข้าห้องสมุดมาแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเป๋าเก็บไว้ในล็อกเกอร์ของห้องสมุดนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าไปใช้ห้องสมุดค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงจูนี่จูเนียร์และยายวิน สัมภาษณ์สัมใจ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่โซนแรกของห้องสมุด โซนค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
เอ๊ะปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
ปีนี้เป็นปี
2022 ค่ะ
ซึ่งเป็นปีของคนยุคใหม่ค่ะ ซึ่งเรานะคะได้บูรณาการห้องสมุดยังไงคะพี่ฟ้า
ห้องสมุดของเรานะคะจะมีคอมพิวเตอร์มากมายเลยค่ะเพื่อเชียรใหญ่เนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ค่ะ ซึ่งตัวอย่างของเรานะคะ เพื่อนๆจะมาศึกษาหาความรู้กันในช่วงเวลาว่างเพื่อนำไปทำเป็นรายงานค่ะ
พี่ชื่อป๊อปอายค่ะ แล้วคุณพี่ใช้บริการห้องสมุดด้านไหนคะ ใช้ด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ คุณพี่สืบค้นข้อมูลอะไรเหรอคะตอนนี้
ตอนนี้นะคะ พี่กำลังดูคลิปวิดีโอของนักเรียนโรงเรียนเชียรใหญ่ค่ะ
คุณพี่รู้สึกยังไงกับห้องสมุดโรงเรียนเชียรใหญ่คะ ค่ะ ห้องสมุดโรงเรียนเชียรใหญ่นะคะ มีความสะอาดค่ะ แล้วก็แอร์เย็นมากเลยค่ะ ได้ใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะ และคุณพี่อยากเชิญชวนน้องๆให้มาใช้ห้องสมุดไหมคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะ ให้มาใช้ห้องสมุดค่ะ เพราะว่าห้องสมุดของเรานะคะ มีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยเร็วมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ค่ะ
พี่ชื่ออะไรล่ะคะ
พี่ชื่อควีนค่ะ
คุณพี่ใช้ห้องสมุดนี้นานเท่าไหร่คะ
วันละ1 ถึง 2 ชั่วโมงค่ะ
และหนังสือที่พี่อ่านเป็นหนังสือแนวไหนคะ
แนวนิยายค่ะ
พี่อยากเชิญชวนน้องๆให้มาเข้าในห้องสมุดอย่างไรบ้างคะ
พี่ก็อยากบอกว่าห้องสมุดโรงเรียนเชียรใหญ่มีบรรยากาศที่ดีและมีหนังสือที่น่าศึกษาค้นคว้ามากมายค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชมบทสรุปนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะพวกพี่ๆก็อยากจะฝากน้องๆนะคะ ให้มาใช้ห้องสมุดของโรงเรียนเชียรใหญ่นะคะ เพราะว่าห้องสมุดของเรา
แอร์เย็นสะอาดหนังสือเยอะ อินเทอร์เน็ตเร็วค่ะ
และยังมีที่พักผ่อนหย่อนใจให้น้องๆนั่งกันด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย